อันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันนี้ก็เป็นชาวพุทธ <coughs> นะที่เดินทางมายัง พุทธคยาแห่งนี้ ก็จะเห็นได้ว่า ชาวพุทธทั้งหลายได้มาณ พุทธคยา ที่เจดีย์พระ ศรีมหาโพธิ์ <coughs> ได้มากันเป็นจำนวนมากด้วยกัน <coughs> นี้เราก็จะได้เห็นความ ศรัทธา <coughs> ของชาวพุทธ ทั้งหลายที่ได้ ร่วมเดินทางมาจากประเทศต่างๆดังที่ท่านได้เห็นนี้ก็เป็นชาวพุทธศรีลังกา ที่กำลัง เดินทางมาอยู่ เมื่อกี้เราก็ได้ไป <coughs> เห็นชาวพุทธทั่วโลกนะที่ได้เดินทางมา อย่างณสถานที่แห่งนี้ ซึ่ง ก็มาด้วย ความศรัทธาเลื่อมใส ใน บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเรา ซึ่งก็ ที่เข้าแถวยืนอยู่นี้ก็เป็นการเข้าแถวเพื่อจะได้ไปกราบหลวงพ่อพุทธเมตตา ซึ่งได้ประดิษฐานอยู่ในใน เจดีย์พุทธคยาแห่งนี้